รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตามแนวนโยบายของรัฐบาล และของกระทรวงศึกษาธิการ โดยการนำของพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบนโยบายแก่ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารส่วนภูมิภาค และข้าราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการทั่วประเทศ เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และของกระทรวงศึกษาธิการ ไปสู่การปฏิบัติให้เกิดประสิทธิผลต่อเด็ก เยาวชน ประชาชน และการพัฒนาประเทศโดยรวม นโยบายเฉพาะการแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนนักศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักการลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจการนักเรียน ได้กำหนดกรอบการดำเนินงาน โครงการต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายที่ได้กำหนดไว้ โดยอาศัยภารกิจของสำนักการลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจการนักเรียน ในข้อที่สอง ส่งเสริม สนับสนุน ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อการพัฒนานักเรียนนักศึกษา โดยผ่านกระบวนการลูกเสือ ยุวกาชาด ข้อที่สาม ส่งเสริมการป้องกันและแก้ไข คุ้มครองความประพฤตินักเรียนนักศึกษา ข้อที่สี่ ส่งเสริม สนับสนุน และประสานการดำเนินงานเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิของนักเรียนนักศึกษา และอาศัยกรอบแนวทางพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หมวด เจ็ด การส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา เพราะสภาพปัญหาเกี่ยวกับความประพฤติของนักเรียนนักศึกษาในปัจจุบัน มีความรุนแรงมากขึ้น ตามวิถีของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป จึงเป็นโอกาสที่ดี ที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจการนักเรียน จะได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญ ในการส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน นักศึกษา ตามจุดเน้นของนโยบายรัฐบาลด้านการศึกษา ที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึก ประชาธิปไตย รวมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติด และปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษา จึงกำหนดจัดโครงการค่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่ใจคุณธรรม โดยมอบหมายให้ศูนย์เสมารักษ์ประจำสำนักงานศึกษาธิการภาคหนึ่ง ดำเนินการในพื้นที่เขตตรวจราชการที่หนึ่ง จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดสระบุรี เพื่อส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศชาติต่อไป โครงการค่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่ใจคุณธรรม ศูนย์เสมารักษ์ ประจำสำนักงานศึกษาธิการภาคหนึ่ง มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีความรู้ มีความตระหนัก เห็นความสำคัญ และเชื่อมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีคุณธรรม ความเป็นไทย และห่างไกลยาเสพติด สอง เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ให้นักเรียนนักศึกษาดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษามีความประพฤติที่พึงประสงค์ตามสภาพและวัย และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สี่ เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนักศึกษาในสถาบันอาชีวศึกษา และปลูกฝังจิตสำนึกให้กับนักศึกษาในแต่ละสถาบัน ให้มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสันติ ห้า เพื่อเป็นการประสานความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ระหว่างนักศึกษาและครูปกครองต่างสถาบัน หก เพื่อพัฒนาครูปกครองในสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการในด้านจิตวิทยาเด็กและวัยรุ่นเยาวชนไทยคือพลังแห่งปัญญา ต้องพัฒนาการคิดเชิงสร้างสรรค์ เติมสมองเติมร่างกายสารพัน เพื่อจะกลั่นเป็นพลังให้สังคม หากเอาแต่เรียนรู้ไม่ฝึกคิด ดุจดวงจิตหมองมัวไม่สุขสม อ่านหนังสือดูข่าวสารน่านิยม คือเครื่องบ่มการวิเคราะห์เกิดปัญญา เทคโนโลยีมากมายทั้งเว็บไซต์ เปิดโลกใหม่แนวคิดการศึกษา ต้องเรียนรู้ตลอดชีพให้ก้าวหน้า เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมากล้าแกร่งไกล พร้อมน้อมนำคุณธรรมประจำจิต นำชีวิตสู่ทิศทางอันสดใส นี่แหละคือพลังเยาวชนไทย ทั้งใฝ่รู้ใฝ่ดีมีคุณธรรม